สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับ รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ จัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับ อย่าลืมเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทันท่วงทีนะครับ กด subscribe หรือติดตามไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆเนี่ยท่านจะรับการแจ้งด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ทันท่วงทีนะครับ สำหรับ ประเด็นแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เราคุยกันมาหลายตอนแล้วนะครับ เรื่องของประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการ สัญญาอนุญาโตตุลาการ แล้วก็แม้กระทั่งตัวอนุญาโตตุลาการเองนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราคงจะมาถึงจุดที่ว่าเอาละถ้าเกิดจะเริ่มต้นกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ย มันจะมีแง่มุมในทางด้านกฎหมายอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับ ผลในทางกฎหมายต่ออายุความนะครับ ซึ่งในประเด็นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านคงพอจะจำได้นะครับว่า ใน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ นะครับ ได้กำหนดเรื่องของอายุความไว้นะครับว่าอายุความเนี่ยอาจจะสะดุดหยุดลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ตามที่มาตราดังกล่าวเนี่ยกำหนดไว้นะครับ ซึ่งอนุมาตราสี่ของมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ นะครับ ก็จะกำหนดไว้โดยเฉพาะเกี่ยวกับอนุญาโตตุลาการ ซึ่งถ้าเราไปดูถ้อยคำเนี่ยกฎหมายก็จะใช้คำว่าเจ้าหนี้ได้มอบข้อพิพาท <coughs> ให้อนุญาโตตุลาการพิจารณานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำกว้างๆแล้วก็เป็นคำดั้งเดิมนะครับ เรื่องของมอบข้อพิพาทซึ่งน่าจะมาจากภาษาอังกฤษคำว่า submit dispute to arbitration นะครับ แต่คราวนี้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะครับว่าเอาละ ในเมื่อเจ้าหนี้จะกระทำการที่เป็นการมอบ ข้อพิพาท ให้อนุญาโตตุลาการพิจารณาเนี่ยการมอบข้อพิพาทที่ว่าเนี่ยจะต้องกระทำแบบไหน ทำด้วยวิธีอะไรหรือต้องทำอย่างไรนะครับถึงจะมีผล ที่จะทำให้อายุความในข้อพิพาทหรือข้อเรียกร้องหรือสิทธิอันนั้นเนี่ยมันสะดุดหยุดลง ตามผลที่มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ เนี่ยกำหนดไว้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย จริงๆก็มีความเชื่อมโยงแล้วก็สัมพันธ์อยู่นะครับ เพราะว่า ในพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเองนะครับ ก็ได้บัญญัติ รองรับแล้วก็เชื่อมโยงกับมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ อนุมาตราสี่ เมื่อสักครู่นะครับ โดยกำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับว่าการที่จะถือว่าเป็นการมอบ ข้อพิพาท ให้อนุญาโตตุลาการตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ อนุมาตราสี่ เนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ถึงจะเข้าข่าย ตามที่กฎหมายกำหนดและมีผลทำให้อายุความเนี่ยสะดุดหยุดลงนะครับ ซึ่งในมาตรา ยี่สิบเจ็ด เองนะครับ ก็ได้กำหนด ลักษณะของการมอบข้อพิพาทหรือวิธีการในการมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการพิจารณาเนี่ยหลายวิธีการด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็นวิธีการอะไรบ้าง แล้วแต่ละวิธีการเนี่ยมันมี แง่มุมหรือว่ามีข้อพิจารณาอย่างไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันต่อไปนะครับ ประการแรก ในเรื่องของวิธีการ ที่มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการพิจารณานะครับ ในอนุมาตราหนึ่งเนี่ยก็จะบอกว่าเมื่อคู่พิพาทฝ่ายหนึ่งได้รับหนังสือจากคู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่ง ขอให้ระงับข้อพิพาทนั้นโดยวิธีอนุญาโตตุลาการนะครับ อันนี้จริงๆก็เป็นวิธีการที่ พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของหนังสือที่ได้รับจากคู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว มันก็เป็นเรื่องของ notice of arbitration ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องคำบอกกล่าวซะมากกว่า เพราะว่า หนังสือที่ว่าเนี่ยก็ต้องมีการ ระบุนะครับ เรื่องของการที่จะมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งอย่างที่ภาษาอังกฤษเราอาจจะเรียกเป็น notice of arbitration นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าถามว่าไอ้หนังสือฉบับที่ว่าเนี่ย ที่จะเข้าลักษณะเป็น notice of <coughs> arbitration หรือคำบอกกล่าวให้ระงับข้อพิพาทนั้นโดยวิธีอนุญาโตตุลาการเนี่ย มันจะ ต้องมีเนื้อหาหรือว่ามีสาระอะไรบ้าง ถึงจะเข้าลักษณะของการเป็น คำบอกกล่าวให้ระงับข้อพิพาทโดยวิธีอนุญาโตตุลาการหรือว่า notice of arbitration ที่ว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เข้าลักษณะ อย่างที่ควรจะเป็นแล้วเนี่ยมันอาจจะผลเกิดผลตามมาก็ได้นะครับว่ามันจะไม่ได้ทำให้อายุความเนี่ยมันสะดุดหยุดลงตามที่มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ อนุมาตราสี่กำหนดไว้นะครับ โดยที่มาตรา ยี่สิบเจ็ด ของพรบอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันกำหนดรองรับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆกฎหมายเนี่ย ก็ไม่ได้กำหนดรายละเอียดนะครับว่า สิ่งที่จะเป็นหนังสือที่จะบอกกล่าวให้ระงับข้อพิพาทโดยวิธีอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันต้องมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าโดย ปกติแล้วนะครับ มันก็คงจะพอ เอ่อบอกได้นะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องบอกกล่าวเรื่องของเอ่อข้อเรียกร้อง ซึ่งเป็นเนื้อหาของข้อพิพาทที่จะต้องการให้ระงับโดยวิธีอนุญาโตตุลาการนะครับแต่ว่าไอ้การระบุที่ว่าเนี่ยคงเป็นการระบุเพียงแค่สรุปโดยย่อในสาระสำคัญก็คงพอแล้วนะครับว่า ข้อพิพาทที่จะเรียกร้องให้มีการ ดำเนินการโดยคู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันเป็นลักษณะอะไรบ้างเพื่อที่ทำให้คู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้าใจได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องมีข้อความที่ระบุให้ชัดเจนแหละครับว่าจาก ข้อพิข้อเรียกร้องหรือข้อพิพาทที่มีการระบุไว้แล้วเนี่ยคู่พิพาทที่เป็นฝ่ายส่งคำบอกกล่าวหรือส่งหนังสือที่ว่าเนี่ยประสงค์จะให้เอาข้อพิพาทเรื่องนั้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเพื่อให้คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ย วินิจฉัยและก็ชี้ขาดในข้อพิพาทนั้นนะครับ ซึ่งในเรื่องของ Notice of Arbitration เนี่ย ด้วยความที่เป็นหนังสือบอกกล่าวที่ค่อนข้างจะเป็นการสรุปสั้นๆนะครับก็มีข้อดีที่ว่าการเริ่มกระบวนการโดยวิธีนี้ซึ่งในข้อบังคับบางฉบับเนี่ยก็อาจจะมีการกำหนดให้เริ่มด้วยวิธีนี้นะครับก็ทำให้การเริ่มกระบวนการเนี่ยทำได้ด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่าการร่างหนังสือที่เป็นเอกสารสรุปสั้นๆพวกนี้มันใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามเนี่ยไม่มากนักนะครับแต่ว่ามันก็มี ข้อเสียเปรียบอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพียงแค่ Notice of Arbitration สั้นๆเนี่ย โดยสภาพการที่จะดำเนินการต่อโดยเฉพาะการที่จะให้คณะอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาด รวมถึงการที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาโต้แย้งคัดค้านได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ด้วยความยากลำบากเพราะว่า มันเป็นเพียงแค่เอกสารสรุปเหตุการณ์สั้นๆเท่านั้นเองนะครับคณะอนุญาโตตุลาการคงจะไม่สามารถที่จะมาวินิจฉัยชี้ขาดได้โดยอาศัยเพียงลำพังเรื่องของ Notice of Arbitration หรือคำบอกกล่าวที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติมันต้องมีขั้นตอนเพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องของเอ่อ ข้อเรียกร้องหรือ Statement of Claim อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันเนี้ย ถ้า เพียงแต่ประสงค์จะให้เข้าลักษณะตามที่มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุมาตราหนึ่งกำหนดไว้เนี่ยก็คงจะพอบอกได้ว่าอาจจะเป็นเพียงแค่การสรุปโดยย่อของข้อเรียกร้องหรือว่า claims แล้วก็การที่จะระบุถึงการที่จะนำข้อพิพาทนั้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับในเรื่องของ Notice of Arbitration ตรงนี้นะครับ ในการดำเนินกระบวนการตามข้อบังคับ บางข้อบังคับอย่างเช่น Uncitral Rules นะครับหรือว่าข้อบังคับอนุญาโตตุลาการของคณะกรรมาธิการกฎหมายการค้าระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาตินะครับอาจจะมีการกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า สิ่งที่จะถือว่าเป็น Notice of Arbitration หรือคำบอกกล่าวตามข้อบังคับฉบับนี้นะครับอาจต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราคุยเมื่อสักครู่นะครับรายที่เราคุยเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นกรณีที่ว่าไม่มีการอ้างอิงข้อบังคับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่อาจจะบอกว่าให้ระงับข้อพิพาทโดยวิธีอนุญาโตตุลาการแล้วก็ไม่ได้ใช้ข้อบังคับของ สถาบันไหนหรือหน่วยงานไหนเพราะฉะนั้นการทำอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่เนี่ยก็อาจจะเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการดำเนินกระบวนการอนุญาโตตุลาการตาม ข้อบังคับของ UNCITRAL หรือว่า คณะกรรมาธิการกฎหมายการค้า ระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติเนี่ยอาจจะต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับประการแรกก็คือว่าเป็นการเรียกร้องให้นำข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องแสดงเจตนาหรือว่าแสดงความประสงค์ให้ชัดเจนนะครับว่าต้องการจะเอาปัญหาหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการ ประการที่สองก็คือว่าต้องบอกเรื่องของชื่อแล้วก็ที่อยู่ของคู่พิพาท อันนี้ก็เพื่อให้ มีการชัดเจนได้ว่าถ้าติดต่อกลับมาส่ง response คำ บอกกล่าวกลับมาเนี่ยจะส่งไปหาใครหรือที่ที่ใครนะครับแล้วก็ส่งไปที่ไหนเพราะว่าจะได้รู้ด้วยว่าตัวตนของคู่พิพาทที่เรากำลังพูดถึงแล้วก็จะนำเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ย มันเป็นเรื่องระหว่างใครกับใครกันแน่นะครับ ประการที่สามก็คือว่าต้องระบุข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พอจะนำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ย ก็อย่างที่เราเคยคุยกันตอนก่อนหน้านี้นะครับว่ามันต้องเกิดจากการที่มีข้อสัญญา ที่ตกลงให้ใช้กระบวนการอนุญาโตตุลาการ เพราะฉะนั้นคำบอกกล่าวที่ว่าเนี่ย ก็จะต้องอ้างอิง ตัวข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการที่เกี่ยวข้องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะรู้ได้แน่ว่า ไอ้การมอบข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันมีที่มาที่ไป เกิดจากข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการฉบับไหนกันแน่นะครับ เพื่อที่อีกฝ่ายเขาจะได้ทราบแล้วก็ ตรวจสอบและรวมถึงโต้แย้งคัดค้านได้ถูกต้องนะครับ ประการที่สี่ก็คือว่า ต้องระบุถึงสัญญา ที่เป็นที่มาของข้อพิพาทด้วยนะครับเพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย ข้อพิพาทจำนวนมากมันก็ เกิดมาจากการทำสัญญาหลักอีกฉบับหนึ่งถูกไหมฮะแล้วมีการโต้แย้งพิพาทกันเกี่ยวกับ การชำระหนี้หรือการปฏิบัติตามสัญญาฉบับนั้นเนี่ย แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้เกิดข้อพิพาทที่จะนำเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเพราะฉะนั้น ในคำบอกกล่าวอันนี้ก็ต้องระบุ ถึงสัญญาหลักที่เป็นที่มาของข้อพิพาทที่จะนำเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีสัญญาหลักแต่ว่า ข้อพิพาทนั้นเนี่ยเกิดมาจากเอกสารทางกฎหมายที่มีการทำในรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดข้อพิพาท ก็ต้องอ้างอิงหรือว่าระบุเอกสารทางกฎหมายที่ว่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นการทำในรูปของสัญญาโดยตรงแต่อาจจะมีการ บอกกล่าวมีการแจ้งมีการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ทำให้เกิด นิติสัมพันธ์กันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มีเอกสารอะไรพวกนี้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในทางปฏิบัติก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การที่จะตกลง เป็นข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการแต่แรกเนี่ยปกติก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ ซึ่งเราได้คุยเรื่องนี้ไปแล้วถูกไหมฮะ งั้นโดยสภาพไอ้ตัวสัญญาหลัก ที่เป็นที่มาของข้อพิพาทเนี่ยมันก็มักจะอยู่ในรูปของเอ่อทำเป็นหนังสือหรือเป็นเอกสารด้วยนะครับแต่ว่าเอาละ ถ้าเกิดมีข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการที่เป็นหนังสืออยู่แต่ตัวสัญญาหลักเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเอกสารโดยเฉพาะนะครับก็ต้องระบุอย่างน้อยเนี่ยให้เห็นว่า นิติสัมพันธ์ ที่เป็นที่มาของข้อพิพาทนั้นเนี่ย มันเรื่องอะไรกันแน่ นะครับ แน่นอนแหละครับว่าการที่มันจะเกิดข้อเรียกร้องในทางกฎหมายได้นะครับ มันก็ต้องมีความสัมพันธ์ในทางกฎหมายก่อนถูกไหมฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยโดยสภาพผู้พิพาท มันก็ย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องให้อีกฝ่ายหนึ่งทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ โดยสภาพก็ต้องมีนิติสัมพันธ์บางอย่างงั้นแม้ว่าจะไม่มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับนิติสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยก็ต้องระบุถึงลักษณะของนิติสัมพันธ์ที่เป็นที่มาของข้อพิพาทที่จะนำเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ ประการที่ห้าก็คือว่าเป็นการสรุปย่อข้อเรียกร้องหรือข้อพิพาทนะครับรวมถึงจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องถ้ามีจำนวนเงินนะครับ อันนี้ก็เพื่อให้เห็นว่าตัวข้อพิพาทที่เรากำลังพูดถึง แล้วก็กำลังจะนำ ข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับก็คือพูดง่ายคือเรื่องของตัว claims นะครับ อันนี้ก็เพื่อที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาทราบว่า ข้อพิพาทที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับ ประการที่หกก็คือคำขอบังคับ อาจจะเป็นเรื่องของ remedy ละนะครับว่าเอาละ เมื่อมีข้อพิพาท หรือข้อเรียกร้องที่เรากำลังพูดถึงไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วที่จะขอให้บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งทำเนี่ย มันคืออะไรนะครับ ประการที่เจ็ดก็คือว่า ถ้าเกิดว่าในข้อสัญญา ที่ตกลงให้ใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการตามข้อบังคับของ UNCITRAL เนี่ยนะครับ ไม่ได้กำหนดเรื่องของจำนวนอนุญาโตตุลาการภาษาหรือว่าสถานที่ดำเนินกระบวนพิจารณาไว้นะครับในคำบอกกล่าววันนี้ ก็อาจจะ ระบุข้อเสนอเกี่ยวกับจำนวนอนุญาโตตุลาการไว้ก็ได้นะครับอาจจะใช้หนึ่งคนสามคนหรือกี่คนก็แล้วแต่นะครับ ภาษาที่จะใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการรวมถึงสถานที่ ดำเนินกระบวนพิจารณาของอนุญาโตตุลาการนะครับอันนี้คือเอ่อเป็นเจ็ดประการหลักๆที่ตามข้อบังคับของ UNCITRAL เนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าจะบอกกล่าวนำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นนะครับในคำบอกกล่าวตามข้อบังคับของ UNCITRAL เนี่ย อาจจะ มีเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่อีกสามข้อที่เราจะพูดถึงเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนที่กำหนดไว้เป็นบทบังคับนะครับว่าต้องมีสามข้อนี้นะครับซึ่งจะต่างจากเจ็ดข้อเมื่อสักครู่ ในส่วนของสามข้อที่เรียกว่าเป็น optional อันนี้นะครับก็อย่างเช่นเรื่องของข้อเสนอเกี่ยวกับ appointing authority นะครับก็คือว่าถ้าเกิดมีปัญหาว่า ไม่สามารถที่จะตกลงกันตั้งอนุญาโตตุลาการได้เนี่ยจะให้ องค์กรหรือหน่วยงานไหนเนี่ยหรือทำหน้าที่เป็น appointing authority ก็อาจจะมีข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับส่วนบทบาทหน้าที่ของ appointing authority นะครับขออนุญาตยกไปในโอกาสหน้านะครับที่เราอาจจะมีโอกาสที่พูดถึงกันในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือว่า ข้อเสนอให้ดำเนินการตั้งอนุญาโตตุลาการคนเดียวหรือว่า sole arbitrator นะครับอันนี้อาจจะเป็นกรณีที่ว่า ถ้าเกิด ในข้อสัญญาอาจจะกำหนดไว้เรื่องของจำนวนไว้อยู่แล้วนะครับว่าให้มีอนุญาโตตุลาการคนเดียวนะครับในคำบอกกล่าววันนี้ก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องเสนอให้มีการตั้งอนุญาโตตุลาการคนเดียวด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้กระบวนการตั้งอนุญาโตตุลาการคนเดียวตามข้อบังคับของ UNCITRAL เนี่ยมัน kick off หรือเริ่มต้นไปได้นะครับ อันที่สามก็คือว่าการบอกกล่าว เกี่ยวกับการตั้งอนุญาโตตุลาการถ้าเกิดมีอนุญาโตตุลาการหลายคนนะครับตามข้อเก้าหรือข้อสิบนะครับซึ่ง ในกรณีที่มีอนุญาโตตุลาการหลายคนเนี่ย ตามข้อบังคับของ UNCITRAL เนี่ย คู่พิพาทแต่ละฝ่ายก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะตั้งอนุญาโตตุลาการ ฝ่ายละหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นในคำบอกกล่าวอันเนี้ย ก็อาจจะแจ้งไปเลยก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดมีตัวตนของคนที่จะทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการที่ตัวเองมีสิทธิ์ ที่จะตั้งแล้วเนี่ยก็อาจจะ ระบุ ไว้ในคำบอกกล่าวอันนี้ก็ได้ว่าการตั้งอนุญาโตตุลาการที่ตนมีสิทธิ์เนี่ย เป็นใครนะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้กระบวนพิจารณาเนี่ย มันเริ่มต้นไปได้แล้วก็ดำเนินต่อไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่านอกจาก การส่ง คำบอกกล่าวตาม มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุมาตราหนึ่งแล้วนะครับ มันก็ยังมีวิธีการที่จะเริ่มกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการที่จะทำให้อายุความสะดุดหยุดลงตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด อีกนะครับอีกสามวิธีการด้วยกัน วิธีการที่สองก็คือว่าเป็นการบอกกล่าวเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับข้อแรกแต่ว่าการบอกกล่าวในข้อที่สองเนี่ยไม่ได้เป็นการบอกกล่าวเพื่อมอบข้อพิพาทให้เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการโดยตรงนะครับแต่เป็นการบอกกล่าว ให้คู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ตั้งอนุญาโตตุลาการ หรือว่าให้ความเห็นชอบในการตั้งอนุญาโตตุลาการในกรณีที่อาจจะมีการเสนอว่าตั้งบุคคลนี้ แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาให้ความเห็นชอบนะครับ อันนี้โดยตัวของการบอกกล่าวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของข้อพิพาท เพียงแต่ว่าการที่บอกกล่าวให้อีกฝ่ายหนึ่งมีการตั้งอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการแสดง ความประสงค์หรือเจตนาอยู่ในตัวนะครับว่าตอนนี้ มันเกิดข้อพิพาทขึ้นแล้ว แล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดมันถึงมีการบอกกล่าวให้มีการตั้งอนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ ถ้าเกิด ไม่ได้เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการตามข้อบังคับ ฉบับใดฉบับหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเพียงแค่มีการตกลงให้ใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการลอยๆนะครับก็อาจจะใช้วิธีการตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุมาตรา สอง ได้นะครับ ประการที่สามนะครับ อันนี้ก็คือว่า กรณีที่ตัวสัญญาอนุญาโตตุลาการเนี่ย อาจจะมีการ ตกลงแล้วก็กำหนดหรือว่าระบุ ตัวคณะอนุญาโตตุลาการไว้นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งวิธีการนี้อาจจะ ไม่ได้พบบ่อยมากนักนะครับที่ว่าตัวสัญญาอนุญาโตตุลาการเนี่ยจะมีการระบุตัวบุคคล ที่จะทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการไว้แต่ต้นนะครับ แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับเพราะบางครั้งเนี่ยคู่พิพาทอาจจะคิดว่ากำหนดไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันง่ายกว่า โอกาสที่จะคุยแล้วก็ตกลงระบุตัวบุคคลเนี่ย มันอาจจะทำได้สะดวกกว่าตอนที่เกิดปัญหาเกิดข้อพิพาทแล้วนะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับ การที่จะเริ่มต้น กระบวนพิจารณาของอนุญาโตตุลาการก็ไม่ยากครับเพียงแค่ว่ามีหนังสือแจ้งความประสงค์หรือบอกกล่าวเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ เนื่องจากมีตัวคณะอนุญาโตตุลาการเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมีการแจ้ง ความประสงค์ที่จะนำข้อพิพาทนั้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการให้ตัวคณะอนุญาโตตุลาการที่มีการตกลง กำหนดหรือระบุไว้ในสัญญาตั้งแต่ต้นเนี่ยรับทราบนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติแน่นอนนะครับว่าพอคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ย ได้รับการแจ้งหรือบอกกล่าวแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารและก็แจ้งไปอีกฝ่ายหนึ่งทราบด้วย เพียงแต่ในจุดของการที่ จะมีผล ทำให้อายุความสะดุดหยุดลงเนี่ย มันเริ่มมีผลนับแต่วันที่มีการบอกกล่าวแจ้งไปยังตัวคณะอนุญาโตตุลาการ ในกรณีที่มีการตกลงกำหนดตัวบุคคล ที่จะเป็นคณะอนุญาโตตุลาการไว้ในสัญญาตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้มาถึงข้อที่สี่ครับซึ่ง จริงๆข้อที่สี่เนี่ยอาจจะเป็นข้อที่ เกิดขึ้นบ่อยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับในกรณีที่ว่า เป็นการใช้กระบวนการอนุญาโตตุลาการแบบสถาบันหรือว่า institutional arbitration นะครับ ซึ่ง ในกรณีที่สัญญา กำหนด หน่วยงานหรือเรียกว่าเป็นสถาบันอนุญาโตตุลาการนะครับอย่างเช่นกำหนดให้ใช้สถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับก็จะเข้าในวงเล็บสี่ตรงนี้นะครับที่ว่าพอ ดำเนินการตามวงเล็บสี่ก็คือว่าเสนอข้อพิพาทนั้นต่อสถาบันอนุญาโตตุลาการที่มีการตกลงกำหนดไว้ในสัญญานะครับ ก็จะมีผลทำให้อายุความเนี่ยมันสะดุดหยุดลงไปด้วยตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุมาตราสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามอนุมาตราเนี่ยถ้าสัญญากำหนดให้ ใช้หรือดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการตามข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับวิธีการก็คือว่าผู้พิพาทนั้นเนี่ยก็ต้องเสนอข้อพิพาทมาที่ TAI นะครับแต่ว่าอันนี้ตรงเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ข้อบังคับ ของหน่วยงานไหนหรือสถาบันไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันอาจจะมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะว่ากรณีอย่างเนี้ยตามวงเล็บสี่เนี่ยมันจะไม่เหมือนอนุมาตราหนึ่งถึงสามนะครับ ที่ว่ามักจะเป็นกรณีที่ว่า เป็นอนุญาโตตุลาการแบบเฉพาะกิจหรือว่า ad hoc arbitration นะครับที่อาจจะใช้วิธีการตามหนึ่ง สองหรือสามเนี่ยก็ได้ แต่ถ้าเป็นตามอนุมาตราสี่เนี่ย เนื่องจากว่าข้อบังคับ ของแต่ละหน่วยงาน หรือว่าแต่ละสถาบันเนี่ย กำหนดไว้ ไม่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนะครับ การที่จะเสนอข้อพิพาท ต่ออนุญาโตตุลาการตามข้อบังคับของสถาบันไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อันเนี้ย อาจจะต้องไปดูรายละเอียด ของข้อบังคับแต่ละสถาบันรวมถึงแม้กระทั่งของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมเองด้วยนะครับซึ่งในโอกาส ต่อๆไปเนี่ยนะครับเราคงจะได้มีโอกาสนำรายละเอียดมาพูดคุยกันนะครับว่าไอ้กระบวนการที่จะมอบข้อพิพาทเข้ามาสู่ ระบบของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียด ของการ บอกกล่าวหรือว่าการแจ้งหรือว่าการมอบข้อพิพาทที่ว่าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าทั้งสี่วิธีการเนี่ยนะครับ ก็คือวิธีการตามที่มาตรา ยี่สิบเจ็ด กำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบอกกล่าว ไปยังคู่พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งว่าจะให้ระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นด้วยวิธีอนุญาโตตุลาการนะครับ หรือว่าการ บอกกล่าวไปให้ตั้งอนุญาโตตุลาการตามอนุมาตราสอง หรือว่าการ แจ้งไปยังตัวคณะอนุญาโตตุลาการที่มีการตกลงกันไว้ในสัญญาแล้วนะครับหรือว่าการ ส่งหนังสือไปยังหน่วยงานหรือสถาบันอนุญาโตตุลาการนะครับก็จะมีผลทำให้ กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วก็อายุความเนี่ยสะดุดหยุดลงนะครับตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการ เอ่อ TAI Smart Arbitration Course ในตอนนี้นะครับซึ่งในตอนหน้าลงเราคงจะสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมานำเสนอต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ